พี่น้อง มา มา นี่ ผัดกุ้งเด้อพี่น้อง ผัดกุ้งใส่เห็ด ใส่ถั่วลันเตาพี่น้อง กุ้งผัดกระเทียม <coughs> พี่น้อง ชุนเบ้อเร่อเลย ชุนมากนะจ๊ะพี่น้อง กุ้งผัดกระเทียมเด้อ นี่ กุ้งผัดกระเทียมใส่ถั่วลันเตานะจ๊ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อเนี่ย ถั่วลันเตา โอ้ยพี่น้อง จนระเบิดระเบ้อ เบิ่ง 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 ถ่ายเอง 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 ตักเองมันก็ยากจั่งซี้แหละ พี่น้อง ข้อยใส่พริกกะเหรี่ยงเลยพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะทำผัดกระเทียม ข้อยก็กินเผ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าวันนี้เผ็ดของเราวันนี้ เป็นพริกเขียวเด้อพี่น้อง พริกกะเหรี่ยง แต่เป็นพริกเขียว พี่น้อง เผ็ด เผ็ดมากขอบอกนะจ๊ะ ทุกคนมา โอ้ย กุ้งเด้อ เป็นกุ้ง <coughs> พี่น้องเอ้ย เป็นกุ้งลายเสือเด้อ มา เราก็พร้อมกินกันเลยนะจ๊ะทุกคน พี่น้อง สามีกินไปแล้วนะ พี่น้อง ส่วนสามีก็กินข้าวผัดกุ้งนะ <coughs> สามีกินข้าวผัดกุ้ง กุ้งไก่นะทุกคน ข้าวผัดกุ้งใส่ไก่พี่น้อง ส่วนพี่บายกินกุ้งกระเทียมนะ ผัดถั่วลันเตาพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่มักกินจืดๆ พี่น้อง ข้อยมักกินแบบรสชาติ มีรสชาติเผ็ดแบบซี้นะ กินจืดมันบ่แซ่บ ต้องทำให้สามีกินก่อน แล้วทำตัวเองกินทีหลัง ต้องให้ผัวเข้าไปในห้องก่อน พี่น้อง มันแซ่บเด้อ แซ่บเด้อ พี่น้อง กุ้งลายเสือนะ เมื่อวานไปห้างมา เมื่อวานน่ะไปเจอ ก็เลยเอามา 1 กิโลนะ เพื่อนๆ ส่วน 1 กิโลนี่ เราก็แบ่งไว้ในตู้เย็นอีก ได้สี่ถุงพี่น้อง ถุงละเท่านี้แหละ ถุงละ พอเฮ็ดมื้อเดียวเนี่ย เป็นอาหารจานเดียวนะทุกคน เห็นบ่พี่น้อง นี่คือพริกกะเหรี่ยงเนี่ย เผ็ดเด้อนี่ เผ็ด พริกเวลาเรา <coughs> ผัดหรือทำอะไรสุกแล้ว มันจะไม่ค่อยเผ็ดเหมือนกัดสดๆ เนาะทุกคน นี่ใส่เห็ดแชมปิญองเนาะ ผัดใส่เห็ดนำ แซ่บหลาย